สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองทางบ้านทุกท่านนะคะ เรามาเจอกันในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ คำชี้แจง ให้นักเรียนระบายแม่สี3สี ด้วยสีโปสเตอร์ในรูปวงกลม และวาดภาพต่อเติมตามจินตนาการให้สวยงามค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ มีสีน้ำค่ะ ก็คือสีโปสเตอร์นั่นเองค่ะ พู่กันค่ะ และสีเทียนค่ะสำหรับวาดภาพต่อเติม เรามาทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะในใบงานจะมีภาพอะไรคะ รูปวงกลมใช่ไหมคะ และ คำชี้แจงบอกว่าให้ระบายแม่สี3สีนะคะ ลงในภาพวงกลมเลย แม่สี3สีมีสีอะไรบ้างนะเด็กๆจำได้ไหมคะ มีสีเหลือง สีแดง และสีน้ำเงินค่ะให้เด็กๆเตรียมแม่สีไว้เลยนะคะ ทั้ง3สี เดี๋ยวเรามาระบายสีเลยค่ะ เด็กๆจะระบายแบบไหนอย่างไรก็ได้นะคะ เด็กๆ ในขณะที่เด็กๆระบายเด็กๆอย่าลืมหากระดาษหรือหาถุงอะไรมาลองนะคะ เด็กๆระบายไปเลย อันนี้คุณครูพี่โฟกัสใช้แม่สีที่1คือสีอะไรคะ สีแดง ระบายได้เลยนะคะ แม่สีที่2สีอะไรคะ น้ำเงิน เด็กๆระบายแบบไหนก็ได้นะคะตอนนี้สีน้ำเงินมีการผสมกับสีเหลืองเล็กน้อย เด็กๆเห็นไหมคะ และสีที่3สีเหลือง สีเหลืองภาษาอังกฤษอะไรนะ yellow เก่งมากค่ะ และเมื่อเด็กๆระบายแม่สี3สีเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆรอให้แห้งก่อนนะคะ เมื่อแห้งแล้วเรามาวาดภาพต่อเติมตามจินตนาการกันค่ะ เด็กๆจะวาดเป็นอะไรก็ได้นะคะ วาดได้เลยตามจินตนาการนะคะ คุณครูพี่โฟกัสวาดอะไรนะ อะไรคะเด็กๆ เต่าน้อยค่ะ เต่าน้อยนะคะ อยู่ในแม่น้ำค่ะ เมื่อเด็กๆวาดภาพต่อเติมแล้ว สิ่งที่เด็กๆห้ามลืมเลยคืออะไรคะ ระบายสีด้วยค่ะ เด็กๆก็ระบายสีได้เลย เต่าน้อยสีเขียวนะคะ ของเด็กๆต่อเติมเป็นภาพอะไรเอ่ย เด็กๆก็ระบายได้เลยนะคะ อย่าลืมรอให้แห้งก่อนนะคะเด็กๆ แค่เดมเป็นยังไงคะเด็กๆ เต่าน้อยของคุณครูพี่โฟกัสค่ะจะมีกระดองที่มีแม่สี3สีคือสีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงินค่ะ และของเด็กๆนะคะ เด็กๆ แปลงร่างวงกลมที่มีแม่สี3สีเป็นอะไร เด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพผลงานของเด็กๆมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ ทำแบบประเมินเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ